สวัสดีครับพี่นิยมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่มาร่วมนมัสการด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ เช้านี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วย พระธรรมสดุดีบทที่113นะครับ สรรเสริญพระยาเวห์ บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญ จงสรรเสริญเถิด จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ ขอให้พระนามของพระยาเวห์เป็นที่สรรเสริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงที่ดวงอาทิตย์ตก พระนามของพระยาเวห์ จะเป็นที่สรรเสริญ ผู้ใด เป็นเหมือนพระยาเวห์ พระเจ้าของเรา ผู้ประทับณที่สูงยิ่ง ขอพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญอีกครั้ง ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ สรรเสริญพระนาม เถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ย จง สรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดรอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ดวงตะวันตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกลับ อัสดงให้น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญ สรรเสริญพระนาม เถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดร ฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ยกย่องแด่พระนามพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเถิดผู้รับใช้ของพระเจ้าพร้อมๆกัน สรรเสริญพระนาม เถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจ นิรันดร และชั่วนิจ นิรันดร เอเมนสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เราจะยกเสียงของเรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เจ้าข้าเราปรารถนาที่จะพบกับพระองค์ ขอเมตตาในเช้าวันนี้ เราจะได้พบคำตอบ จากพระเจ้าของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็งสำหรับเรา และพระองค์เป็นความปรารถนาเดียวแห่งจิตใจของเรา ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากบทเพลงนมัสการ จากพระเจ้าของพระเจ้าที่จริงในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็น ผู้ เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ พระองค์ พี่น้องครับให้เราไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานยกเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เจ้าข้า พระองค์เป็นศิลา ที่คอยปกป้องเรา และความช่วยเหลือของพระองค์ก็พร้อมอยู่ในเวลาที่ยากลำบากเสมอ เราเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าเพิ่มแรงให้กับเรา เพิ่มกำลังให้กับเราที่เราจะไว้วางใจในพระองค์มากขึ้น พระองค์เจ้าข้า พระองค์ผู้เป็นศิลาของเรา พระองค์ทรงเป็นศิลา ปกป้อง รักษา ข้าไว้ ด้วยบทเพลงบรรเลงในใจ เมื่อยามที่ข้ามีโพยภัย ข้าวางใจ พระองค์ พระองค์ผู้เป็นศิลา พระองค์ทรงเป็นศิลา ปกป้อง รักษาข้าไว้ ด้วยบทเพลงบรรเลงในใจ เมื่อยามที่ข้ามีโพยภัยข้าวางใจ พระองค์ ข้าเชื่อและวางใจ มั่นคงในพระองค์ผู้ทรงเติมเสริมเรี่ยวแรง ให้แก่ข้าข้าวางใจ พระองค์ ข้าเชื่อและวางใจ มั่นคงในพระองค์ขอทรงเติมขอทรงเติม เสริมเรี่ยวแรง ให้แก่ข้าข้าวางใจ พระองค์ข้าเชื่อและวางใจ ข้าเชื่อและวางใจ และมั่นคงในพระองค์ ผู้ทรงเติม เสริมเรี่ยวแรง ให้แก่ข้าข้าวางใจ พระองค์ ผู้ทรงเติม เสริมเรี่ยวแรง ให้แก่ข้าข้าวางใจ พระองค์พระเจ้าข้าขอเมตตาเรา ขอทรงเติม เสริมเรี่ยวแรง ให้แก่ข้าข้าวางใจ พระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอเมตตาเรา ขอพระองค์ทรงโปรดนำเราที่เราจะได้ฟังเสียงของพระเจ้า เราจะเชื่อฟัง ขอฟื้นน้ำใจเราขึ้นใหม่ขอทรงเพิ่มเติมกำลังให้กับเราที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยสุดกำลังผ่านพระของพระเจ้าในเช้าวันนี้เรามอบทุกอย่างให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่มอบเวลากลับคืนพี่นิยมนะครับพระเจ้าอวยพรครับ